สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีๆ อีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันที่ได้รับข่าวสารที่ดีจากการแถลงของทีมทนายธรรมรังสีนะครับ หรือว่าทีมทนายเบิ้มนะครับ ก็ได้รับข่าวสารที่ดีนะครับ โอ๊ตก็แว้นกระจายเลยทีเดียววันนี้ก็ได้รับฟังข่าวสารดีๆนะครับ ที่เป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับ เพราะว่าท่านทนายได้สรุปว่านะครับผลของ DNA นะครับไม่ได้ของลุงพลป้าแตนไม่ได้ตกอยู่ในศพน้องนะครับ ซึ่งก็เป็นข่าวดีนะครับ แล้วก็ในการวินิจฉัยหรือว่าเป็นข่าวดีสำหรับการสืบพยานนะครับ ในทางกฎหมายนะครับแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าลุงพลนะครับ ปลอดภัยแล้วนะครับ ด้วยความเป็นมืออาชีพของทีมทนายนะครับ แล้วก็โอ๊ตก็มีความรู้สึกดีนะครับ คิดว่าสิ่งต่างๆที่ดีนะครับ ของลุงพลก็จะได้เกิดขึ้นนะครับ ในปีใหม่ปีหน้าปี 2566 นี้นะครับ ซึ่งในวันที่ 9 เดือนมกราคมนะครับที่จำปาดงโคกหนองนานะครับ ก็จะมีพิธีบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตนาคานะครับ โอ๊ตก็จะกำลังวางแผนนะครับ ที่จะไปร่วมเดินทางไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะรอสักประมาณกลางเดือนนะครับ หรือว่าไม่ใช่ตอนนี้สิ้นเดือนกลางเดือนธันวาคมนะครับ ถึงจะสรุปได้ว่าโอ๊ตจะเดินทางไปอย่างไรนะครับถ้าแว้นมอเตอร์ไซค์จะใช้เวลากี่วันถึง หรือว่าจะเอามอเตอร์ไซค์ไปไว้จอดไว้ที่ไหนดีอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวโอ๊ตก็ลองคำนวณเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จริงๆแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ โอ๊ตก็อยากจะเฉลิมฉลองความรู้สึกดีๆนะครับส่งผ่านไปยังจิตใจของตัวเองและส่งผ่านไปถึงพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกช่องแล้วก็พี่น้อง FC ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับแล้วก็ครอบครัวของลุงพลป้าแตนด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามข่าวสารลุงพลนะครับก็มีความรู้สึกซาบซึ้งใจตื้นตันใจแล้วก็รู้สึกลุ้นมาตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ดีใจนะครับ เพราะว่าการสืบพยานโจทก์นะครับ ก็บางทีก็เลื่อนนะครับ แล้วก็เหลืออีกนะครับ ไม่มากแล้วก็จะเป็นพยานการปีหน้าก็น่าจะเป็นการสืบพยานในฝั่งของลุงพลนะครับวันก่อนนะครับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่โอ๊ตอยากจะส่งมอบสิ่งดีๆนะครับ เป็นความรู้สึกดีๆนะครับ โดยการจัดดอกไม้ลอยน้ำนี้นะครับ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับ ที่จะ ให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเนาะสร้างสรรค์พลังบวก แล้วก็กฎแรงดึงดูดนะครับ ถ้าเราคิดสิ่งดีๆ สิ่งนั้นก็จะดีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเรานะครับ วันก่อนนะครับโอ๊ตได้ไปที่กาดหลวงนะครับทำคอนเทนต์ที่ซื้อดอกไม้นะครับ ดอกไม้ก็อาจจะเหี่ยวเล็กน้อย เพราะว่าเลยมา1วันแล้วนะครับ แล้วก็เป็นดอกไม้พ่นสีนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับในส่วนของสีขาวโอ๊ตก็แบ่งไปถวายแล้วบนหิ้งพระด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือไม่มากแล้วนะครับ โอ๊ตก็จะทำการตัดช่อดอกไม้แล้วก็ทำเป็น กระถางดอกไม้ ที่เป็น ลักษณะของดอกไม้ลอยน้ำนะครับ รูปทรงนะครับของกระถางนี้นะครับ อาจจะทรงแปลกประหลาดนิดนึงนะครับ เพราะเป็น pre-order นะครับจากโรงงานนะครับที่ เหลือจากการที่ลูกค้าเขาสั่งนะครับ ที่โรงงานเซรามิกจังหวัดลำปางนะครับโอนเห็นว่ามัน modern ดีก็เลย รีบซื้อมาเลยนะครับ แล้วก็เป็นสีขาวด้วยนะครับ ก็จะทำการจัดนะครับ ดอกไม้ลอยน้ำพร้อมกับจุดเทียนไปด้วยเลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็โอ๊ตจะทำการตัดนะครับ ดอกไม้ ให้มันเหลือก้านสั้นๆนะครับ แล้วก็จะได้ ลอยน้ำขึ้นมานะครับ